นี่มันมันมันเย็นปากเกิน
อยากกินอีก
มิน
อ่ะ
โอ้เข้าแม่บะเปรี้ยวเลยวะ
ข้าวข้าว
เข้าเป็นแป้วเลยผู้สาว
ล้มเมื่อคืนนี่บ่เปียว ล้มเมื่อคืนนี่บ่อันนี้นะบ่ มินล้มใช่ไหม ทีนี้หนูจะวิ่งเด้อ
ใครเป่าให้ ใครเป่าให้มิน
หนึ่งคน
ใคร
ลุงพล
พ่อป้าเอง
โอ้ลุงพลกับป้าแอน
พ่อป้าหี ป้าป้าป้อน
ลุงเอ็
ชอบ
ป้าลุงเอ็ม
มเป่าไหม ลุงเอ็มเป่าไหม
ชอบชอบ
ป้าลุงคน
ชอบใครอีก ชอบใครอีก
ป้าป้าปุ๊อีก
ชอบป้าปูอีก ไม่รู้ป้าปูไปไหนวันนี้
ไปไหนละ
ยังไม่มาเลย ลูกนั้นวันอาทิตย์ บอก ใครมา
ใครมา
อมรู้ บ่าว
บ่าวนุ
บ่าวเนอะอ่าฮะ
โอ้บ่าวนุ
เมื่อคืนนี่
เต็มยศเลย
ผู้ได้ถามมันก็ พี่แอนถามเนี่ยเนาะ อันนี้รถใครอันนี้รถใคร สี่ใส่รถจ่าเอ็มรถลุงเอ็ม มาสี่ใส่รถเฮารถแม่เพิ่นว่า
<laughs>
รถใครบ้างอ่ะสองคันนั้นจอดอยู่นั่น
ป้าลุงเอ็ม
รถลุงเอ็มกับรถใคร
รถแม่
เดี๋ยวรถแม่
อ่านเข้า
ยึดรถเขาและบ่
ยึดแล้ว
เขาบอกว่า
แอดมินยึดแล้ว
กินยารู้ว่านอนยาก
เขาบอกว่ามันเป็นรถแตงโมแบบไม่ได้ค่ะ
โอ้อ่านออกอีก
โอ้อ่านได้รถแตงโมก็รถแตงโม
เขาบอกว่าเป็นรถแตงโม
อ่านหนังสือออกด้วยเหรอ
รถแตงโม
โอ้โห
อ่ารถแตงโม
ใช่ไหมใช่แตงโมไหม
อ่านให้ลุงเอ็มฟังหน่อยสิ
อ่านไหมอ่านไหมอ่ะ
อ่านใหม่เร็ว
รถแตงโม
โอ้แซ่บด้วยเนี่ยเคยกินด้วย
รถแตงโม
รถ
ก็พร้อมแล้วนะครับเมื่อกี้ช่างใหญ่ถามว่าพร้อมหรือยัง นี่นะครับ ไปรถตู้ไปรถตู้ ไปรถตู้น้ำกัน นี่ครับบรรยากาศ สวยๆนะครับ เก็บมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ก่อนออกเดินทางไป หาบุคคลสำคัญนะครับผม อืมโอ้ลมเย็นสบายฮะกุหลาบกุหลาบ เออดอกไงเหรอ ต้นใหญ่ สูงมากนะครับท่วมหัวเลย ดูนะครับต้นนะครับ ท่วมหัวจ้ะ ท่วมหัวผมเลย เอฟ ซี เนี่ยนะต้นใหญ่มากต้นกุหลาบ อัปเดตสดๆเรียวๆนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนคราช นี่นะครับสวยงามนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับที่สวนหย่อมนะครับ หญ้าเขียวๆโอ้ไปได้ตีกรอบดีเถอะวะ หญ้าเขียวๆใช่ไหม น่าตีกรอบมากเลย สวยงามนะครับ ช่างใหญ่ก็พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วเช็คความพร้อมแล้ว ก็เตรียมเดินทางนะครับไปเซอร์ไพรส์นะครับไปเซอร์ไพรส์ big surprise บุคคลสำคัญนะครับ big surprise ก็เห็นว่าวันนี้นะวันนี้มีหมอลำคณะดังด้วยนะ วันนี้มีหมอลำคณะดังด้วยแถวแถวจำปาดงเนี่ยนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ บ้านใกล้เรือน เคียงบ้านใกล้เรือนเคียงเรานะครับเดี๋ยวรอดูนะว่า จะมีใครไปหรือไม่นะ รอดูนะ เอฟ ซี ส่วนลุงพันธ์นะครับลุงพันธ์ก็อยู่กับช่างใหญ่นะครับทางนู้นนะฮะ เสื้อชมพูนั่น ในหมู่บ้านก็น่าจะมีงานนะได้ยินเสียงดนตรีตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศล่าสุดก่อนที่จะออกเดินทางนะ ลุงก็ไอ้ช่างใหญ่ก็แต่งกิ่งอยู่นะครับแต่งกิ่งไม้อยู่ โอ้เสียงมินน้อย มินน้อยมินน้อย โอ้ช่างชัยมาแล้วช่างชัย ชัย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  นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับเรียวๆมินน้อยเปิดเป๋านะมินน้อยเปิดเป๋าแล้ว
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ
มินน้อยเปิดเป๋าฮะ
ไปย่ามไหน ย่ามไหน
จักน้อยเนี่ยป้าแล้วหรอบ่
อืม
เพิ่นถามว่าป้าแล้วไป
เรียนเจบุญ
แม่บุญนอนในกระเป๋านะลูกนะ
น่าจะแล้วแล้วละแล้วไปตะโดนเหรอ มินโอ้โห มิน เป่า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 ประตูนี้ประตูนี้
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไม่อยากได้กับเวลา
โอ้ยไปไม่ได้ลูก มันไกลแดดร้อน
มันไม่แลร้อนหรอ
แดดร้อน
ไปกัน
ไปไหน
ไป
ไปไหน
ไม่อยากรองเท้าก่อน
โอ้ใส่รองเท้าก่อน
โอเคนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องฟักนก
ป้าดาเมื่อบ่
นะ
เมื่อบ่
มอพา ไปบนหมวก
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยใครมานั่นน่ะไง
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ไปกับลุงชัยเร็ว